สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า คุณจะ move on จากเขาได้ไหมนะคะ คุณจะ move on จากเขาได้ไหม move ได้ไหมคะ คุณอยาก move on กับเขาคนนี้เหลือเกิน จะรู้สึกอะไรสถานการณ์แบบไหนนะคะ จะ move ได้ไหมแต่แนวอู้สามถ้วย หนึ่งเหรียญเจ็ดถ้วย สี่ดาบ The Moon อืม แม่หมอมองว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่แบบว่า คุณอยู่กับเพื่อนกับฝูงหรืออยู่กับเอ่อคนอื่นๆนะคะ คุณก็เหมือนกับว่า คุณก็จะไม่คิดถึงเขา คุณก็พยายามที่จะ move on จากเขานะคะ แต่พอเวลาคุณกลับมาบ้านอยู่เงียบๆหรืออยู่สถานการณ์คนเดียว คุณดิ่งดาวมากเลย ดิ่งดาวมากเพราะว่าคิดถึงเขามากๆ คิดถึงเขาสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ move on คุณก็ต้องมีคนแทนนะคะ อืม คุณก็ต้องมีคนแทน มีคนคุยหรือมีหาคนคุยอะไรเงี้ย ถ้าคุณจะ move on อะนะคะ แต่แม่หมอมองว่าก็ถึงเวลานั้นคุณก็จะคิดถึงเขาอะคิดถึงสุดๆด้วยนะคะ อืม คิดมากเลยอะค่ะ นอนไม่หลับเลยนะคะ เนี่ยกระวนกระวายห้าไม้ อืม หนึ่งเหรียญคุณคิดถึงแต่เขาอะนะคะ ถ้ายิ่งคุณแบบยิ่งคุณคิดว่าจะ move ดีไหมจะไปต่อดีไหมจะยังไงดีอะไรเงี้ย คุณก็ยิ่งคิดถึงเขาหนักเลยค่ะ อือฮึเออคุณเหมือนกับ ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ยังรักเขาอยู่อะค่ะ แต่ทำไมคุณถึงจะ move on นะ เพราะอะไรคุณถึงจะ move on จากเขาอะแต่เหมือนว่ายังยัง move ไม่ได้ ต้องมีคนคุยแทนนะคะอืม ดูซิทำไมคุณถึงอยาก move on ตัวเขาค่ะ ตัวเขาเหมือน เอ่อ เหมือนไม่ค่อยเปิด ไม่ค่อยเปิดเต็มที่นะคะ เขาเองก็รักคุณนะคะ เขาเองก็รักคุณอยาก action นะคะ เขามีความรักให้กับคุณ แต่เขาน่าจะเอ่อโฟกัสที่การงานการเงินนะคะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก แต่ถามว่ารักไหมรักนะคะเออแต่ว่าเขาเขาก็ไม่ได้ให้คุณเข้าไปในเอ่อพื้นที่ของเขา เหมือนกับว่ายังปิดกั้น อยู่ยังไม่คุยยังไม่ชัดเจนเนี่ยเออเขาไม่ชัดเจนกับคุณคุณก็เลยรู้สึก เหนื่อย แล้วก็อยาก move on ค่ะ <coughs> แต่ถามว่าเขารักคุณไหมรักแต่เขาไม่ชัดเจนค่ะ เป็นความรักที่ไม่ชัดเจนคุณ คุณเป็นคนแบบชัดเจนเนี่ยตรง นะ ความ สัมพันธ์เนี้ยถูกเก็บไว้เป็นความลับอะค่ะ ซึ่งเขาเอง ไม่ได้ จะเอายังไงนะตัวเขาเองอะไม่เอายังไงคุณก็เลยอยากที่จะ move on นะ เขาคุยกับคุณได้แค่เรื่องงานเท่านั้นคุณก็เลยรู้สึกเหนื่อย เนี่ย ตัวเขาเองไม่ ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ คุณก็เลยอยาก move on แต่ถามว่า move ได้ไหม ถ้าคุณจะ move ได้ก็ต่อเมื่อ อย่าพาตัวเอง อย่าให้ตัวเองอยู่คนเดียวอะอืมถ้าถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณจะดาวมากๆเลยคุณจะแบบ คิดถึงเขาสุดๆเลยอะ ถามอีกทีว่าจะ move ได้ไหมนะคะ คุณจะ move on ได้ไหมจากคนคนนี้นะคะถามอีกครั้งหนึ่งนะอืม move ได้ไหมจ๊ะ Justice เด็กถ้วย คิงเหรียญ The Magician แล้วก็ห้าเหรียญ มันจะเป็นการแบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะคุณก็ยังไม่ move on จากเขาสักทีเดียวนะคะหมายถึงคุณก็จะทำ ในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจก็คือเขาคุยมาคุยก็คุยคุณก็คุยกลับ ถ้าเขาไม่คุยมาคุณก็นิ่งถ้าเขานิ่งคุณก็นิ่ง เหมือนกับว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณก็แบบว่าเออตามสบายเถอะจะเอายังไงก็เอาแต่พ่อคุณแม่คุณนะก็ถ้าคุณคุยเหมือนกับว่า ถ้าเขาคุยคุณก็คุยถ้าเขาไม่คุยคุณก็ไม่คุย แล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็จะพยายามนะคะ move on นะแต่ถึงยังไงมันก็ move move on ไม่ได้หรอกแต่ว่าก็จะกำลังจะพยายาม move ก็คือหมายถึงว่าคุณก็ กลับหันกลับมารักตัวเองแล้วอะไรอย่างนี้นะคะคือพยายามปลงให้ได้ ส่วนหนึ่ง จากที่เขาไม่ชัดเจนหรือเขานิ่งเขาอะไรก็คุณก็เหมือนกับว่าพยายามแบบ ทำใจอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็สรุปแบบยังมูฟไม่ได้นะคะแต่ว่า เอ่อพยายาม balance ได้นะประมาณนี้นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้เออเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยเสียง <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ จบก่อนนะคะ